เหมียวเหมียววิ่งมารับหลวงปู่กันแล้ว อยู่แล้วหลวงปู่หลวงปู่บิณฑบาตกลับมาแล้วครับ ศรีสุดา ขวัญใจ ไพโรจน์แม่ผสมศรี สีน้ำน้อย ประกายเพชร ประกายเพชร ไพโรจน์มีใครอีกครับ สีน้ำน้อย น้องจินตลา จินตลาน้องทองเล็ก ทองเล็กไพโรจน์ นวรัตน์ นวรัตน์ ประกายเพชร น้องเงินขาวจ้าเงินขาว สมบัติสมบัติ สมบัติครับ สมบัติแม่ผสมศรีครับ ครับวันนี้มีออกมารับหลวงปู่ กลับจากบิณฑบาตมากันแล้วขวัญใจอุ้ยขวัญใจพุงป่อง ขวัญใจพุงป่องกินเยอะไหมเนี่ยนอน กินเยอะนอนเยอะเดินไม่ไหวแล้ว พุงติดดินแล้ว <laughs> จินตลา จินตลามาอ้อนหลวงปู่แล้ว จินตลาอ้อนหลวงปู่แล้ว ครับมีใครมาอีกคะ ใครมาอีกคะ บุญหลาย บุญหลายอยู่ตรงนี้ครับบุญหลาย บุญหลาย สร้อยเพชร สร้อยเพชรเกล็ดมณีโตขึ้นทุกวันโอ้สร้อยเพชร สีเสื้อเปลี่ยนแล้ว สีเปลี่ยนแล้วเป็นหนุ่มใหญ่แล้วสีเปลี่ยนแล้วครับ เกล็ดมณีก็ตามประกบเนาะอยู่ด้วยกัน สองคู่ วันหน้าก็จะเกิดลูกเกิดหลานออกมาอีกเนาะ บุญหลาย บุญหลายครับเงินขาว ครับอยู่กันตรงนี้หมดเลย วันนี้หลวงปู่ก็นำภาพอันน่ารักน่ารักของน้องน้องเหมียว ที่ออกมารอรับหลวงปู่ กลับจะบิณฑบาตให้กับ FC ทุกคนทุกท่านได้ดูกัน ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ แม่จำปี จำปีจ้าจำปี จำปี แม่จำปีไม่ได้เจอหลวงปู่ตั้งหลายวันนะ เจอกันแล้วค่ะเจอกันแล้วค่ะ เพชรดำน้อย เพชรดำน้อยครับ เพชรดำน้อย <laughs> เห็นมองหลวงปู่แล้ว เพชรโรด เพชรโรดครับเพชรโรดกินอาหารตรงนี้เนาะเพชรโรด เพชรโรดอ้วนแล้วเธอหิวบ่อยเนาะ หิวบ่อยกินได้เยอะเธออ้วนเลย อ้วนใหญ่เลย น้องทองเล็ก น้องทองเล็กเล่นคนเดียวเนี่ย ทองเล็กเล่นคนเดียวเนี่ยเล่นอะไรนะ เล่นอะไรนะตามจินตนาการ เล่นคนเดียว เล่นคนเดียวพี่ศรีสุดา ศรีสุดาเล่นกับน้องทองเล็กไหมคะ คุณสมบัติ สมบัติสร้อยเพชรเกล็ดมณีครับ ครับคอยติดตามคลิปต่อไปคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้โชคดีมีสุขทุกคนจ้าสาธุ